เอาล่ะสวัสดีครับทุกคนวันนี้นะ เราก็จะมาเล่นเกมกูดอะไรสักอย่างนั่นแหละ เราก็ลืมเหมือนกันนะ มาสปอมเราเราก็กดปุ่มเลเวลสามได้เลย ซึ่งจริงๆเมื่อกี้อะเราลองเล่นแล้วนะ ซึ่งมันสนุกมาก ซึ่งมันง่ายมากเลยนะเกมนี้มันก็แค่ต้องเอามาต่อกันให้ได้สามอันนะ เราต้อง อืมคือจริงๆมันง่ายมากเลยอะง่ายมาก เราต้องหาอันนี้อีกอัน นี่ไงหมา แล้วก็เอาอันนี้ แล้วก็อันนี้ อันนี้เล แล้วก็เอออันนี้เทียนหรือเปล่า เฟรนช์ฟรายต้องอ่านอีก ต้องการอีกอันเดียว เออ น้ำส้มนี้ อือฮึแล้วก็ไอติมเขียว เอาป๊อปคอร์นไปวางที่อื่น แล้วก็เอากบมาวาง เอาไอติมมาซะ แล้วก็เราต้องการอันนี้ ส่วนเราก็ต้องการนม เราจะเอาอันอื่นออกไปก่อน นี่ เอ๊ะ เราเอาอันนี้ดิ แล้วก็เอาอันนี้ เอาจากนั้นเราก็เอาอันนี้มาต่อกัน เอ๊ะไม่ แล้วก็เฟรนช์ฟรายงั้นเราเอาอันนี้ออกไปก่อน แล้วก็เอาอันนี้มา เออ เอาอันนี้ออก เอาไอติมมา แล้วก็เอา อันนี้ออก เฟรนช์ฟราย เอาอันนี้ออก หมีไอ้นี้ แล้วก็ไอเอ๊ะ ไอนี้ แล้วก็อันนี้ ง่ายมาก เราเล่นเวลาประมาณสี่นาทีแล้วนะทุกคน เอ๊ะ ไม่น่าใช่ ไม่ใช่ เราจะเอาไว้ได้คูณห้า อืม โอเค คูณห้า อันนี้มันเหมือนตัวสปอนบ๊อบเลย มันมีร้านค้าด้วย เดี๋ยวเราจะไปดูร้านค้าก่อนว่าเขา เขาใช้เหรียญแบบเนี้ย อืม ไม่ อันนี้ก็คืออันนี้ มันไม่เห็นมีอะไรให้ซื้อเลย แล้วเงินเอาไว้ทำอะไร นั่นน่ะสิ แต่ไม่เป็นไร เราเล่นกันต่อ เขามีอันนั้นฟรี ค้อน ไม่แน่ใจนะว่าเอาไปทำอะไร ทุบ แล้วก็เอาวันนี้เอาไปวางสามอัน แล้วก็เอาวันนี้มา แล้วก็เอาวันนี้มาวาง แล้วก็เราต้องการ เออ แป๊บนะ ทุกคน แม้แต่ทุกคนจะเห็น แต่เราก็เห็น เราต้องการไอ้เนี่ย แล้วก็ไอ้นี่ด้วย นี่ไงไอติมเหลือง ไอติมเหลืองน่าจะเป็นรสอะไรก็ไม่รู้ เอ๊ะไม่ใช่หยิบผิดอัน อันนี้ด้วย ไอติมอันนี้ แล้วก็ไอติมเขียวนะ แล้วหลังจากนั้น อันนี้คือทิชชู่หรือเปล่า เออ ใช่แหละ ทิชชู่ อ่ะ แล้วก็เราเอา เออ โดล่า เออ น่าจะอ่านว่าโดล่าแหละ เอาไปวาง แล้วก็เราต้องการไอ้นี่อีกอัน ซึ่งเราก็จะหาว่ามันอยู่ตรงไหน ไอแป๊บนะทุกคน มีคนโทรมา ทุกคนมาได้ ทุกคน นี่นะ เราจะเอานมไป แล้วเรานะก็จะได้ยินเสียงไหมเออได้ยินเสียงแล้วแล้วก็เป็นเทียนนะ แล้วเราก็จะเอาน้ำส้มไป และเราก็จะเอาอันนี้มานะ เอ๊ะไม่ใช่ เอาไอ้นี้เขาเรียกว่าเป็นขนม แล้วเราก็จะเอาทุกอย่างออกมาให้หมด เราจะนี่ไงแล้วเราก็ต้องเอาอันนี้ออก อันนี้ก็ต้องมีสามอันนะ ต่อไปน้ำส้มอันนี้มันก็ต้องมีสามอันนะ แต่ว่าเราต้องเอาอันนี้ออกก่อน แล้วก็อันนี้ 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 อันนี้ อันนี้ อันนี้ด้วย เฮ้ย มันง่ายมากเลยอะทุกคน มันโคตรง่าย มัน very easy จบ ไม่ใช่ จบแล้วทุกคน เราจะเล่นอีกประมาณสองตามั้ง เอาได้คูณห้าเลย เออนั่นน่ะสิ เหรียญเอาไว้ทำอะไรก็ไม่รู้เหมือนกันนะ เอาทุกคน มาแล้ว มา เนี่ย มันเหมือนตัวละครแบบโอ้โห เรา มันเริ่มจะสนุกแล้ว แบบกินเลย มันเริ่มจะสนุกแล้วแล้วสิ เราชอบอะไรที่มันตื่นเต้นตื่นเต้น ท้าทายอะไรแบบนี้ เราจะเอาสองอันนี้ไปวางที่ เอ้ย ไม่ได้ดิ นี่ สวย แล้วเราก็จะเอาไอเฟรนช์ฟรายไม่ได้ เราต้องเอาไอเออ นี่ใครมองเห็นบ้างเรามองไม่เห็นเลย เราเห็นอยู่นะ โลก แต่ว่ามันต้องเอาอะไรอย่างอะไรออกอย่างหนึ่ง เอาอันนี้ออกแล้วกัน แล้วก็เอาอันนี้ แล้วเราก็เอา water ไป เราต้องการกบอีกตัวหนึ่งนะ ไม่ใช่ เราต้องการตัวนี้ ตัวอะไรวะ ไม่รู้ดิ ต้องการช็อกโกแลต ดังนั้นเราจะเอาตัวนี้ออกไป ไป แล้วเราก็จะเอาช็อกโกแลตมาวางตรงนี้ แล้วก็เอานี้มา แล้วก็เอานี้มา โอเค แล้วเราหน้าก็จะเอาไอติมมาวางไว้ตรงนี้ แล้วเราก็จะเอาเออไอนี่ นี่ แล้วเราก็จะเอาไอสามตัวนี้นะ เชื่อ เชื่อ เอือไม่ใช่ดิ หยิบผิด เอือ เราต้องการหมีสามตัวชุบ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 ตอนนี้เราจะวางให้ครบนะ ครับทุกคน นี่เลย และเรานะก็จะเอาไอ้ตัวนี้ไปวาง เราต้องการตัวนี้อีกตัวหนึ่ง มันมีเวลาจำกัดด้วยเหลืออีกสองนาทีแล้วนะทุกคน นี่ไง เอานี้ออก แล้วก็เอานี้มาวาง เออ แล้วเราก็จะได้ปีกไก่ เราต้องเอานี่ไง นี่ แล้วเราก็จะได้มันมาครอบครองแล้วนะ ตอนนี้เราจะวางคู่ให้ได้เป็นสองก่อน นี่ไข่ แล้วเราก็จะเอาไอ้นี้ไป แล้วเราก็จะเอาอันนี้ไปวาง แล้วก็เอาอันนี้ไปวาง แล้วก็เอาอันนี้ไปวางนะทุกคน แล้วก็เฟรนช์ฟราย แล้วเราก็จะเอาป๊อปคอร์น แล้วเราก็ต้องเอาอันนี้ออกไปก่อน แล้วเราเพื่อที่เราจะเอาอันนี้นะ แล้วเรานะก็จะเอาไอ้สองตัวนี้สามตัวนี้ แล้วเราก็จะเอาอันนี้มา แล้วเราก็จะเอาตัวนี้ขึ้นไป แล้วหลังจากนั้นเราก็จะเอาอันนี้ออกมา เพื่อที่เราจะได้แบบนี้ด้วยทุกคน เอานี้ไปวาง เอานี้ไปวาง จบแล้ว เราจะเล่นอีกตาเดียวนะครับทุกคน นี่เราจะเล่นอีกตาเดียว เราจะทำให้ได้ห้าเลย ให้คะแนนเหรอ ขี้เกียจให้อะ เราได้คูณสามนะ เพราะเรารีบไปหน่อย แล้วเราบ้าคิด อ่ะ เสียงพ่อกับแม่เราคุยกันนะครับ ซึ่งเราก็ขี้เกียจตัดต่อ ห้า ลืมรับนาฬิกา ไม่เป็นไร แต่อย่างน้อยเราก็ได้เห็นไอ ไอติม เราต้องการ ตอนนี้เราจะจัดทุกอย่างให้ได้เป็นสองก่อน อืม ตอนนี้นะเราก็จะหานั่นเอง เราก็จะหาอย่าง อือฮะ อืม ไหนวะ ตอนนี้ใครเห็นอยู่บ้าง ใครเห็นบ้าง ตอนนี้เราไม่เห็นอะไรเลย แต่เราเชื่อว่าเดี๋ยวเราก็ต้องเห็นเลยทุกคน ทุกคนเราเห็นแล้วนี่ไง และเรานะก็จะเอาไอศครีมหนึ่งแท่งไปวาง และเรานะก็จะเอาไอทิชชู่ แล้วหลังจากนั้นนะเราก็จะเอาไอฟรุต เราหาไม่เจอเรามีแต่รสเดียว เออ เราจะเอาไอ อันนี้ไงกระติกน้ำแข็ง มันเรียกว่ากระติกน้ำแข็งทุกคนเสียงน้องเรานะ แม้แต่ว่ามันจะตลกแค่ไหนแต่นั่นแหละ น้องเราน่าจะอาย เออแหละ เสียงน้องเราเอง เราขี้เกียจตัดนะ มาทุกคน อืม เราเจอแค่กระต่ายสองตัวนี้ เราจะเอานี้ออก เพื่อที่เราจะได้บาน yes แล้วเราก็จะเอาไอดีออกไปวาง แล้วเราก็จะเอาดีไปวาง แล้วเราก็หาไอทิชชู่อยู่แล้ว แต่ว่าเราหาไม่เจอละสิทุกคน เออ ตอนนี้เวลาเหลือสามนาทีแล้ว อ้ายเราต้องรีบ นี่ไง แล้วเราก็จะหาไอแฮมเบอร์เกอร์ แฮมเบอร์เกอร์ นี่ไง ทำไมเรามองไม่เห็น ไอเนี่ย ไอโค้กซีโร่แบบไม่มีน้ำตาล ไม่ใช่โค้ก อันนี้คือโค้ก นี่ไงไอติมสีเขียว ทำไมเรามองไม่เห็นวะเนี่ย อืม นี่ไง เออว่ะ ทำไมเรามองไม่เห็น นี่ไข่สามอัน แล้วก็อันนี้มาอยู่ แล้วก็เอาไอ้นี่มา แล้วหลังจากนั้นเรานะก็จะหาไออันนี้ อันนี้ แล้วก็อันนี้นะ เราเจอกับไออันนั้นนะครับทุกคน แต่ว่าเราหาไม่เจอนะ เออ ทุกคน ตอนนี้นะ เราแล้วก็ยังหาไม่เจอ นี่ไงเจอแล้ว โอ้โห มองไม่เห็นแดง แล้วก็อันนี้ แล้วหลังจากนั้นนะเรานะก็จะเอาอันนี้ไปวางแล้วเราก็จะเอาอันนี้ไป แล้วเรานะก็จะเอาไอกระต่ายตัวนี้ออกแล้วเราก็จะเอาตัวนี้ออกแล้วเราก็จะเอาตัวนี้ไปวางแทน แล้วหลังจากนั้นเราเราก็จะเอาอันนี้ ไอ้นี้ แล้วก็อันนี้มาวาง ใช่ แล้วเราต้องการไอ้นี้ เดี๋ยวเราต้องหาเนี่ย อีกหนึ่งนาที ว้าว มันลุ้นระทึกมากเลยเลยทุกคน เออ หาไม่เจอแล้ว หาไม่เจอ แสดงว่าเราต้องเอาทุกอย่างออกให้หมด เช่นไอ้ขนมอันนี้ แล้วเรานะก็จะเอาไอ้นี้ออกไปวางที่อื่นนี่ไง มองไม่ได้ไง แล้วก็ไอ้ฟุตอันนี้นะ นี่ทุกคน เราต้องรีบแบบไวๆหน่อย เพราะตอนนี้เวลามันใกล้หมดแล้วนะ เออ เอานี้ออกไป แล้วก็จะหลุดมา แล้วเราก็จะเอาอันนี้ออก เราจะเอาทุกอย่างออกให้หมดเลย เอาอันนี้ เอาอันนี้ออก แล้วก็เอาอันนี้ ทุกคนทุกคน พับไป เฮ้ยมันมีเสียงด้วยอ่ะ มันแบบ มันตกใจว่า มันเป็นเหตุการณ์ที่ลุ้นระทึกสุดๆว่าเราจะทำได้หรือเปล่า เออ อันไหนบ้างที่เรายังไม่ได้เอาออก อันนี้ไง เอาอันนี้ ทุกคน ทุกคนเหลืออีกสามวิ เราจะเอานี้ไป เอานี้ โอเค สำหรับคลิปนี้นะ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe จะได้ไม่พลาดคลิปของเราด้วยนะ บ๊ายบาย บ๊ายบาย